ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาน้องเพลงเนาะค่ะน้องเพลงนี่ก็เคยบอกถูกมาแล้วหลายงวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เลยมาตาม ตัวเลขมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะว่าน้องเพลงสิได้แนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อธิษฐานแล้วบ่
ขอเพิ่นไปลูก
อธิษฐานเลยอธิษฐานโลดลง
หนูขอสามตัวรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่ย่าเอ้ยว่าซั่นลูก
เพิ่นว่าในใจ
เอา
อธิษฐานแล้วก็
บ่เอาท่าเลยท่าแป้งเลยบัดนี้คันอธิษฐานแล้วเอา
มดดำขึ้นเพิ่นนี่บ่ เอาพอก่อน
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือเห็นเด็กแล้วเนาะบัดในกล้อง
เลขหาไงจ้ะ
ครับไปเบิ่งใกล้ๆเด้อล่ะน้องเพียง
น้องเพียงเห็นตัวใดน้อ ท่าอีกบ่
ฮะ ยังบ่เห็นท่าไหมเอาท่าอีก น้องเพียงกำลังสิดแป้งบ่เห็นว่าสั่นเอาท่าอีกน้องเพียงท่าอีก
หมดก็ขึ้น
ท่าเห็นมันสูง น่ะเห็นบ่
7 7กับ5
อ้าวบาดนี้ FC ท่านใดเห็นตัวใดก็พินิจพิจารณาซอยกันเด้อ น้องเพียงสิเห็นตัวใดเด้อก็น้องเพียงสิเว้าสู่ฟังบัด FC เห็นตัวใดก็ มโนไผมโนพันธุ์ น้องเพียงเห็นตัวใดน้องเพียงสิเว้าสู่ฟังบัด เอาเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งไปเด้อ ตัวใดส่งเป็นแต่ปิดตัวเลขว่าน้องเพ่ง เบิ่งดูมันตัวใดคือตัวหยังเดี๋ยวเบิ่งดู
เป็นตะแปะ
ฮะ
เป็นตะแปะ
เห็นแต่แป้ง นี่ละมันมองมันสำคัญนะ
เอาแปะ
คือหยังว่างมา
คือเลขหยังมึงดู
คือเลขหยัง ใส่ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ไหนอยู่ใส่
นั่นดิ นั่นดิว่าซั่น
เลขหยังล่ะ ตัวใหญ่น่ะ
เลขหยังมันคือตัวใหญ่
เบิ่งดีๆมันคือเลขหยัง มันคือเลขหยังล่ะน้องเพ่ง เบิ่งดีๆ อย่าเข้าไปใกล้ปานนั้นเพิ่นสิสิงนี่
แต่คือว่าเห็นตัวใหญ่เห็นเป็นตัวใดเนาะบาดนี้ เลขหยังลูก
บ่ เ
ที่ดู นี่บอกตรงนี้มองนั่ง แม่นบ่
ว่าดังๆลูก
เห็นสองตัวนี่บ่
ห็นอีกตัวหนึ่ง
เห็นอีกตัวหนึงตัวหยัง
เห็น04
เห็น04แล้วอีกตัวหนึงตัวหยังคือว่าเห็นอีกตัวหนึง
เห็น04แล้วเห็นหยัง
เลขหยัง ไว้แห้งอย่าเอามือจกปากได้สี่ให้ FC เบิ่งด้วยใส่อีหล่าเห็นเลขตัวหยังเกาะ04กับหยังเกาะกับ8ใส่สี่บอกเพิ่นดูเห็นอยู่หม่องใด เห็นอยู่หม่องนั่น บอกไม่ทุกคนได้เห็นตัวหยัง FC บอกให้ FC แห้ง บอกให้แห้ง FC ฟังเลยลูก
เห็นหยังก่อนเห็นหยังก่อน
เห็นเลข
เลขตัวใด
มีตัวไหน
0
มี0แล้วก็หยังอีก
4
4
มี0มี4ครับ มีหยังอีกลูก
แล้วก็8
แล้วก็
แล้วก็แปด
แล้วก็ 8 โอ้เห็น048ครับ FC ครับเห็น048
8โอ้เห็น 048 โอ้ยนางมองอยู่ตั้งโดน
นั่งเบิ่งอยู่ตั้งโดนวัน
เอา 3ตัว
อ๋อ
เห็น 048
คำว่าจ้องโดนเนาะ
เห็น048ครับ FC เห็นตัวไหนนะครับกมโนไผมโนมันรถเดอ
ตอนนี้น้องเพ่งเห็น 048
เออ แอดมินคือเห็นเลขหาเนาะมันเกินนี่ตัวบางใหญ่เนาะ
เอาแล้วแต่ตัว
แล้วแต่ตาไฟตามัน
แล้วแต่ตาไผตามันแต่ว่าในส่วนของน้องเพ่งเองเนี่ยเห็นเป็น
ตามให้ตามมันเนาะ
ศูนย์ยังก่อน
04
048
048
048โอ้
น้อง
048
เอาคักแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
ปูให้สามตัวเลย
เห็นเป็น 048หลังจากจ้องมานับชั่วโมงนะครับจนท่องห้องจอกๆแล้วตอน
โอ้
ใจเห็นอยู่หมองไหนลูก
30
ชี้ดูชี้จังๆดู
นี่โอ้
นี่บ่เห็นอยู่หันบ่โอ้คือเลขอีดีตัวละแต่ว่าคือบ่เห็นเป็น048เลี้ยวเบิ่งคือ
เห็นเลขหาไหม
คือหา
35คือ35
โอ
อันนี้ตาเด็กหน่อยเด้
้ตาเด็กน้อยเห็น
เอา
ค่ะ
048ตาเฮาคือเห็นเลขหา
จังว่า
แม่นหาตัว
หา
น้อง
ใหญ่พร้อม
ปู
เพ่งเห็นเป็น048ครับ FC ครับแต่ว่าแอดเห็นตอนนี้เห็นเป็น35เอาสี่โลดดอกเว้ยเอา
เอาชี้หน่อยชี้หน่อย
แต่ว่าเลขหาอยู่นี่งามๆเนาะ
นี่35หยุดชื่อนี่เอาเนาะ
ชี้ให้ FC ดูหน่อยครับ
นี่เอา นี่ละ
เอาแอดมิน
นี่ละเห็นคือ35คือผู้ใดเห็นเป็นตัวใดกับพี่นิดพิจารณามึงเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
แต่ส่วนน้อง
อันนี้กับมโนไผมโนมัน
แต่ละคนสิเห็นบ่คือกันเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับแต่ละคนนี่คือสิเห็นบ่คือกันอยู่แล้วล่ะ
เห็นว่าคือกันแต่ว่าส่วนตัวน้องเพ่งเองเห็นเป็น 048
แต่ส่วน ค่ะ
เอาคือว่าน้องเพียงเคยได้อยู่นี่3ตัวรอบนึง
สาม
ได้3ตัวแตกได้อยู่นี่ล่ะ
อยู่แต่
อยู่ต้น
กับปูนี่มันบ่ครับอยู่ตรงนี้มันบ่
ค่ะแม่น
จะว่ามาเที่ยวนี่ก็ ที่แรกว่าที่ให้น้องเพ่ง เบิ่งเลยน้องเพ่งบอกว่าบ่เห็น ก็เลยถากแต่นี่ถากเปียกไม่ออก ถากเปียกไม่แล้วให้เพิ่นทาแป้ง หลังจากทาแป้งก็จ้องอยู่โดนเติบแล้ว
ทาแป้งแล้วก็ได้รูปลงจังเห็นตัวเลข
ว่าเห็นตัวเลข048แต่ผู้ใดเห็นตัวใดก็อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจไผมันแล้วแต่ พินิจพิจารณาเอาครับพ่อพี่น้องครับ ขันมากน้ำกระจัดขันขัดกระพานครับ
เขียนให้เบิ่งนะ
เป็นเรื่องธรรมดาครับพ่อพี่น้องที่เลขมันก็มีถือมีผิดเนาะ
เขียนตัวใหญ่ๆเด้อลูกเด้อ เอาเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งดูเห็นเป็น 048 ว่าซั่น
เอาเห็นตัวใดมาเขียนดูบัดนี้น้องเพ่งมาเขียนใส่ผีล่ะ
คุณอีหลาไปนั่งเขียนอยู่พุ่นก็ได้ไป
มาเขียนใส่ผี
ตัวก็
เอาลองดูอย่าเขียน06แล้วมันคือ06แล้วพวกนั้น
ฟ้าโถดติ
โอ้นี่
โอ้แปดเพิ่นตัวหัน
8 นี่
โอ้ เลข8อ้าวเลข4เลข4
เลขหยังแน่น้องเพลงบอกลูก
เลข 4 มันผิดกันกับเลข8บ่ลูก
ศูนย์ตัวใหญ่
เลข4นี่ย่านผิดกันกับเลข8อยู่หันหน้าหนีเลย
หันข้างใส่กันดิ
หันกลางใส่กันเลย เอาเขียนไหมลูกเขียนตัวงามใหญ่ๆเขียนทั้งใต้เขียนทั้งใต้ลูกเขียนทั้งใต้
เขียนใหญ่ๆเลยลูก เขียนไหม เอาเงี้ย
เอา0
ศูนย์แล้ว แปด
8เขียนชี้ลูกเขียนชี้ เขียนให้มันเถือก
สี่มันเขียดอีกแล้ว
โอ้ เอซีนี่เปลี่ยนจังไดคือเปลี่ยนสั่นนะเอาเขียนดีๆลูกเขียนดีๆ
เออโอ้เขียนงามเลยบาดนี้
ใส่ล่ะ
เอาเป็น40กับ84เลยได้บาท
เออเอา
อันนี้ก็คือน้องเพ่งเห็นเนาะ
ค่ะ
น้องเพ่งเห็น
ครับ
เขียนให้พร้อม
เห็นอยู่ที่ตรงที่น้องเพ่ง ทับ รูปแป้งแล้วก็อธิษฐานขอปู
อันนี้คือเป็นลายมือของน้องเพลงเองเด้อค่ะ
ปันที่80นี่ดีบ่
จังว่า
เบิ่งตัวทั้งหลังเลข8คือจังสั่น80
อืม
40จังซี่ไหม ลักษณะการเขียนนี่มันแปลกๆเนาะ
เพิ่นเอาซีมาใส่ข้างหน้าเลขศูนย์อีกเนาะ
ซ่าแอดมินบ่ได้ดิแอดมินบ้าเลขชื่ออย่างเดียวดิแอดมินก็ได้ แม่ตัวนี้แท้บ่ลูก เอา
พยักหน้าแล้ว
ให้ถือเด้อจะได้สุดสวยๆใส่ แต่ว่าแมวมันไม่บันเขียน
เอาไปได้แล้วบ่
เอาค่ะเอาคือมืดแท้
เอาวันนี้ก็ที่ขออนุญาตสรุปครับถ่ายคลิปไว้น้ำแน่สำหรับตัวเลขน้องเพียงนะครับหลังจากที่ เพิ่นมาท่าแป้งนะครับขอโชคขอชัยจากปูกกแดงวันต่อปูกกแดง สำหรับ ในส่วนที่เพิ่นเห็นอยู่กกไม้กับตัวเพิ่นเขียนก็เป็นตัวเดียวกันอยู่ แต่ว่า FC เห็นเป็นตัวใดก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับพ่อพี่น้องครับ ใส่สติดีๆมโนไผมโนมั่นนะครับผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมา มาแบ่งปันแนวทางกันผู้ใดเห็นเป็นตัวใดอยู่กกไม้กกนี่ซึ่งในส่วนน้องเพ่งเองก็เคยได้3ตัวแตกนะครับที่นี่มองนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่หลุดไป2งวด แอดกับอะไรมาติดตามอีกนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเริ่มนับหนึ่งไหม จากตรงนี้นะครับ น้องเพ่งก็บอกว่าฝันดีนะครับก็เลยมาหาน้องเพ่งน้องเพ่งกับเลยพาลงมาหากกแดงนี่ มาขอโชคขอชัยจากปูกกแดงนี่คือเก่า งวดนี้สิเข้า3ตัวว่างวดวันที่1กรกฎาคม2565นี่ กับพินิจพิจารณาเฮ้ยสิเข้า2ตัวก็แล้วแต่ผู้ใดมักผู้ใดชอบ หลังจากที่น้องเพ่งจ้องอยู่เป็นเวลาโดน น้องเพ่งก็บอกว่าได้แล้วนะครับตัวเลขก็คือ084048นี่แหละน้องเพ่งว่ายังสั่นแต่ว่าบัดนี้น้องเพ่งก็เลยเขียนให้บัดนี้ เพื่อความมั่นใจน้องเพ่งก็เลยมาเขียนนี่ครับในกระดาษนี่ครับพ่อพี่น้องครับน้องเพ่งก็เขียน เขียน3เทื่อ ครั้งแรก ก็คือเขียน084แต่ว่าเลข4กับเลข8เลข8นี่คือเป็นลักษณะใดเบิ่งดีๆครับเบิ่งจังหนึ่งก็คือเลข6อยู่เทิงเลข8ต่ำลงมา สิเป็น06บ่หรือสิเป็น08หรือสิเป็น84บ่กับพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับน้องเพ่งเขียนจังสั้นเที่ยวแรก แต่ว่าเลข4นี่คือส่งที่บ่ถือกันครับเลข8ปานใดหันหน้าหนีครับพ่อพี่น้องครับหันหน้าปิ้นไปคนละทาง สิแม่นบ่สามัคคีกันหรือจังไดกับบ่จัก เพิ่นก็เลยเขียนใหม่บัดนี้ หลังจากที่เขียนลักษณะนี้แล้วเพิ่นมาเขียนใหม่เขียนเลข4ถือทางแต่ว่าเลข4หนีจากเลข8มาโดยสิ้นเชิงครับพ่อพี่น้องครับ
เอา <laughs>
หนีจากเลข8มา เอาเลข0มาขันไว้กลางครับพ่อพี่น้องนี่คือเขียนครั้งที่2เอาเลข8ไปไว้ทั้งหลัง เอาเลข0มาไว้กลาง เพิ่นใส่ความคิดเขียนอยู่โดนเติบ หลังจากที่เขียนลักษณะนี้นะครับ เลข4หนีมาอยู่กับเลข0บาทนี่ก็มาเป็น40แล้วก็มาเป็น4มาเป็น80หรือจังไหนหรือ84หรือจังไหนลักษณะการเบิ้งนี่สิเบิ้งจังไหนเลขที่อยู่ข้างเลข8นี่ที่เป็นเลข0บ่นี่คือเขียนครั้งที่2นะครับ บาดนี้ก็เลยบอกว่าเขียนตัวยังไงให้เบิ้งแน่ เพิ่นก็เลยเขียนใหม่บาดนี้เขียนตัวใหญ่ก็มาเอาเลข0ไว้ทั้งหน้าครับซึ่งก็เป็นเลขเดียวกันนั่นละแต่ว่าเขียนซับตำแหน่งกันคนละครั้ง
อืม
นั่นก็ไปคนละตำแหน่ง คือ0แล้วมาเขียนเลข4แต่ว่า เที่ยวที่3นี่เลข4ก็ยังหันหน้าไปหาเลข8บาทนี่ เลข4หันหน้าเข้าไปหาเลข8แล้ว หลังจากที่ปรับความเข้าใจกันโดนเติบกับเลข8นะครับหันหน้าเข้าแล้วคุยเริ่มคุยกันแล้ว นะครับเป็นมิตรกันแล้ว เลขตัวสุดท้ายก็คือเลข8คงที่แต่ว่าลักษณะการเขียนเลข8คือขอดบนกับขอดล่างครับ นะกับพี่นิดพิจารณาเอาอธิบายให้ชัดเจนนะครับ เลข8เพื่อนที่เขียนขอดบนแล้วก็ขอดล่างมีความเป็นไปได้บ่ว่าสิเป็นเลข8หรือสิเป็นเลข0นี่ละประเด็นครับ แต่ว่า ข้อสังเกตของผมเองนี่ก็คือผมสังเกตในส่วนเขียนครั้งแรกนะครับลักษณะคือสิเป็นเลข6บ่ เขียนเลข8นะเนาะ
ที่ติดกันอยู่ครับ
ที่ติดกันอยู่
ครับ
ฮะนะเป็นขอดม้วนมองกล้องอยู่หัน
เดี๋ยวมีหางชี้ขึ้นไปทั้งเทิง
นี่หางซี่ขึ้นไปทั้งๆที่เป็นเลข6บ่หรือผู้ใดเห็นเป็นเลขไหน
ครับ
สิเป็น06คือ08เลข4กับหลังนี่สิเป็นจังได เลข4หันหน้านี้เลข8นี่สิเป็นจังได หรือไปให้เป็นปัญหาบ่หรือจังไดสินี่อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจปล่อยพี่น้องครับโชคไผมันคนเฮาบ่รวยพร้อมกันเที่ยเดียวครับใส่สติดีๆก่อนสิลงทุน ก็อยากให้ถือ3ตัวพุ่นละว่าแล้วก็ได้ เพราะว่าถือแต่รางวัลที่6มาโดนแล้วเด้ อยากถือรางวัลที่5ขยับเข้ามาจักหน่อยอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิชัดเจนนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากน้องเพลง